บางคนยอมที่จะ เลิกบางคนยอมที่จะลบเพื่อพ่อแม่ นะครับเพื่อคนที่เรารักเพื่อลูกๆเพื่ออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นพลังของความรักมันยิ่งใหญ่มากมันยิ่งใหญ่มากนะครับ มันสามารถแลกมันสามารถที่จะ ผจญทุกสิ่งทุกอย่างได้และมันอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ท่านมัดสวัสดีนะครับนะฮะมันอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ของ หลายสิ่งหลายอย่างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับมันมักจะมีเบื้องหลัง back up ด้วยความรักเสมอ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่พ่อแม่มีต่อเราความรักที่เรามีต่อครอบครัวความรักที่ลูกๆมีต่อเราความรักที่เรามีต่อแฟนต่อภรรยาของเรานะครับมันทำให้ back up ของความรักเนี่ยพี่น้องเชื่อไหมครับว่ามันแข็งแกร่งยิ่งกว่าภูเขาอีก back up ของความรักทำให้ใครบางคนนะครับสามารถลุยน้ำข้ามโคลนข้ามภูเขาข้ามสิ่งเขาเรียกว่าภยันตรายต่างๆเพื่อจะไป ทำเพื่อจะตามหาหรือเพื่อจะ ทำให้คนที่เรารักนั้นพึงพอใจ เป็นสิ่งที่ดีงามแล้วมันขับเคลื่อน มันขับพลังขับความสำเร็จออกมาได้บางมากมายมหาศาล แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่อาจารย์นันอยากจะให้พี่น้องไม่ลืมก็คือความรักที่เรามีต่อตัวเอง อย่าลืมนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือ หล่อเลี้ยง จิตใจ หล่อเลี้ยงความรู้สึก หล่อเลี้ยงภายในของเราเนี่ย ให้มัน ไม่ใช่รู้สึกขาดไม่ใช่รู้สึกท้อแท้ไม่ใช่รู้สึกโดดเดี่ยวไม่ใช่รู้สึกเหงา ไม่ใช่รู้สึกแบบว่าถึงไม่มีใครสักคนเนี่ย เราอยู่ไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่า โดยธรรมชาติจริงๆแล้ว เราเกิดมาตัวคนเดียวโดยธรรมชาติจริงๆแล้ว เราสำเร็จได้ในตัวเราของเราคนเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้อง กลับมาดูแลหวงแหนให้ความรักอย่างที่สุดนะครับ โลกในฝันทำไมมีความสุขกว่า